สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนจ้า ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้จอยนำแน่ด้วยจ้าเด้อ มื้อนี้จ้าทุกคนจอยสิพาทุกคนมาแบ่งบักแตงกวาค่ะ บักแตงกวากระดากลีบบ่แม่น <laughs> หัวลีบนะคะ ทุกคนดากต่งหัวลีบค่ะทุกคน น้องสาวเพิ่นซื้อมาให้นะคะ อ่าถุงนี้จักบาทก็บ่จักนะคะ จอยจำบ่ได้เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทนี่ล่ะค่ะ หน่วยเพิ่นก็บ่ค่อยงามดอกค่ะ จอยก็จะเอามาแบ่งขายถุงละยี่สิบบาทค่ะ หน่วยงามๆเพิ่นก็สีแพงๆค่ะ จอยก็เลยเลือกแบบ อืม เอาเท่านี้ละค่ะ แต่บางเทื่อก็เลือกหน่วยงามมาคือกันนะคะ ทุกคน เป็นบางครั้งบางคราวจ้า ก็แบ่งๆไปนะคะ ทุกคน น้องสาวย่างมาค่ะ นี่บอกอันนี้ค่ะ อันนี้รอบที่แล้วนะคะ เหลืออยู่ถุงหนึ่งค่ะ เพิ่นเหลืองค่ะ ขายบ่หมดค่ะ นี่คือกำไรนะคะ ทุกคน แต่ว่าขายบ่ได้ เราก็เอามากินเองละกันค่ะ คิดเมนูก่อนนะคะ ว่าสิตำแตงหรือสิเฮ็ดอิหยังค่ะ เอาวางไว้ก่อนเนาะ หลังจากนั้นนะคะ จอยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอาไปใส่ชั้นค่ะ จะไปวางขายแล้วค่ะทุกคน ไป ไปวางขายนำจอย ไปกันเลย นี่ค่ะ บ่อนวางจอยกับสีเขียวงามแฮงค่ะ <laughs> ดูสิคะทุกคนถุงละยี่สิบบาทนะคะ ต่อจากนั้นค่ะทุกคนจอยก็สิมาใส่บักพริกค่ะ บักพริกสีแดงอุยหุยเลยนะคะ เอ่อ เมื่อก่อนค่ะทุกคน หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ หนึ่งกิโลค่ะ ท่านี้เพิ่นก็ลดลงมาเรื่อยๆ เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ โลละเก้าสิบ แปดสิบนะคะ ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบบาทค่ะทุกคนจ้า บักพริกเพิ่นก็ลงแน่ค่ะ ก็ใส่ไปหลายๆค่ะ จอยก็สิเฮ็ดถุงสิบบาท ยี่สิบบาทนะคะ ใส่ไปหลายๆเลยจ้า หลังจากนั้นเสร็จแล้วค่ะ ทุกคนก็ต่อด้วยมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่ค่ะ น้องสาวบอกว่าอยู่ร้านน่ะบ่ค่อยมีงามๆค่ะ ก็เลยเลือกได้แบบนี้มานะคะ ส่วนหลายสิได้หน่วยแดงๆแล้วค่ะ ถ้าขายบ่ทันนะคะ เพิ่นก็สิเน่าค่ะทุกคน เราก็ต้องเลือก ในการเลือกเนี่ย ถ้าเอามาขายเราก็เอาเลือกแบบว่ากึ่งสุกกึ่งดิบนำนะคะ ถ้าเราเอามาขาย ถ้าเราขายบ่ดีเด้ ถ้าขายดีก็เอามาโลดจ้า <laughs> ถ้าสำคัญนะคะ ต้องเลือกแบบที่มันใกล้สุกอะ ที่มันแบบแดงๆ เขียวๆ เหลืองๆ ผสมกันนะคะ สิอยู่ได้โดนแฮงค่ะทุกคนอ่ะ จอยก็ใส่ไปนะคะ ถุงละสิบบาท ได้กำไรสิบบาทนะคะ ทุกคนจ้า ต่อด้วยบักกระเทียมค่ะทุกคน ถุงละยี่สิบบาทนะคะ ใส่เติมๆกันไปนะคะ ทุกคน ให้มันได้หลายๆค่ะ ได้กำไรนิดๆหน่อยๆค่ะ ให้แต่ว่ามันออกหมดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ จอยได้ส่ำนี้ค่ะ เราก็จะไปวางใส่ชั้นกัน เสร็จแล้วค่ะ จอยคิดออกแล้วว่าจอยสิเฮ็ดอิหยังกินค่ะ บักแตงกวาที่มันเหี่ยวนะคะ ที่มันเหลืองๆนะคะ คิดได้ค่ะ สิเฮ็ดผัด เอ่อ เปรี้ยวหวานนะคะ แต่ว่าจอยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ทุกคนจ้า จอยสิมาเตรียมไว้ให้น้องสาวค่ะ เป็นคนเฮ็ดค่ะ แล้วก็มาล้างทำความสะอาดกันนะคะ ทุกคน หน่วยเพิ่นก็มาลองมาแลงค่ะ แต่ถ้ากินกับตำป่นหยังสิแซ่บนะคะ กรอบๆน้อยๆเนาะ เพิ่นน้อยๆกำลังเป็นสาวค่ะ หน่วยเพิ่นก็บ่ค่อยงามปานใดค่ะ แล้วทีนี้จอยก็สิมาจัดการเลยค่ะทุกคนไป ไปปาดนำกันนะคะทุกคน อันดับแรกนะจ๊ะเราก็จะกินก่อนค่ะจอยซิมเบิ่งนะ <laughs> อย่ามันขมค่ะ อย่ามันบ่แซ่บนะคะจอยก็ลองกินเบิ่งค่ะ มันก็โอเคอยู่ค่ะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะเราก็มาปอกเปลือกเลยจ้า ปอกออกจักหน่อยนะคะ ทุกคนตัดอันใดที่มันบ่คือออกค่ะ เสียดายนะคะสิเอาทิ้งก็เสียดายสิเอาไปตืมกันกับหมู่เขาก็บ่คือนะคะ เพราะว่ามันเหลืองแล้วมันบ่เป็นตากินดอกค่ะบ่เป็นตาเอาไปขายเนาะ เรากินเองได้ก็กินไปเลยจ้า นี่คือกำไรกำไรก็คือเอามากินเจ้าของนี่แหละค่ะ คิดบ่ออกสิเฮ็ดหยังได้อันนี้มาพอดีค่ะ ก็เลยเย็นนี้จอยก็ว่าสิเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานนั่นเองนะคะ ทุกคน จักหน่อยหนึ่งหลานชายน้อยจอยย่างมาค่ะ มาขอกินนำค่ะ จอยก็เลยแบ่งให้เพิ่นไปน้อยหนึ่งจ้าเบิ่งหลานชายจอยน่าฮักบ่คะชื่อน้องใบเบิลนะคะ ทุกคน จมูกน้อยๆโด่งๆค่ะ ขี้ดื้อหน่อยนึงนะคะ <laughs> กินบักแตงจั๊วจะจั๊วจะนะคะ ทุกคนอืมเพิ่นจับมาให้ให้ป้านะคะ แต่ว่าป้าบอกว่าเอาไว้ให้อนายกินลูกน่าฮักบ่คะทุกคนจ๋า <laughs> เพิ่นมากินโชว์กล่องค่ะ มาซอยป้าเฮ็ดงานนะคะ ซอยป้าเฮ็ดกับข้าวอืมเพิ่นบอกว่านายมากินบักแตงกวาครับเพิ่นว่าซั่นนะคะ <laughs> หลังจากนั้นนะคะก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนจอยก็เตรียมไว้ส่ำนี้ค่ะบ่ได้พาทุกคนมาผัดนะคะ ทุกคนจ๋าถ้าอยากให้จอยผัดนะคะ ฝากใต้คลิปมาได้ค่ะเดี๋ยวจอยสิผัดให้เบิ่งนะคะ ว่าเฮ็ดจั่งใดสูตรจอยนะคะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะทุกคนจอยก็ขอลาไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้จอยนำแน่เด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ค่ะ จอยไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มองไว้มองไว้โอเค เรียบร้อยแล้วลูก ไปอ่าเก็บแล้ว